สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J A Auto Garage ช่องของเราปกติจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ เทคโนโลยีและอุปกรณ์ล้ำสมัยที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งานในชีวิตประจำวัน วันนี้เรามีไอเทมพิเศษที่ไม่ได้เกี่ยวกับรถโดยตรง แต่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่สายเกมเมอร์และสายทำงานต้องสนใจ นั่นคือ Lenovo G สามสิบ Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เมาส์ไร้สายประสิทธิภาพสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อความแม่นยำ ความเร็ว และความสบายในการใช้งานระยะยาว Lenovo G สามสิบ Pro ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ดูดุดันทันสมัยและยังคงความเรียบหรูในสไตล์ของ Lenovo ตัวเมาส์มีรูปทรงที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการจับได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการจับแบบฝ่ามือจับแบบปลายนิ้วหรือจับแบบกรงเล็บตัววัสดุภายนอกให้สัมผัสที่มั่นคง ไม่ลื่นมือแม้ใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานานก็ยังรู้สึกสบาย เหมาะทั้งสำหรับการเล่นเกมเป็นชั่วโมงและการทำงานจริงจังในแต่ละวัน ในด้านสเปค Lenovo G สามสิบ Pro ใช้เซ็นเซอร์ออปติคอลระดับสูงที่ให้ความแม่นยำมาก ค่าความละเอียด ดี พี ไอ สามารถปรับได้หลายระดับรองรับตั้งแต่การใช้งานทั่วไปไปจนถึงการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือ MOBA ที่ต้องการความไวและความเที่ยงตรงสูง การเคลื่อนไหวของเมาส์ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีอาการหน่วงช่วยให้การเล็งการควบคุมและการทำงานบนหน้าจอเป็นไปอย่างราบรื่น จุดเด่นสำคัญของ Lenovo G สามสิบ Pro คือการเชื่อมต่อแบบไร้สายที่เสถียร สามารถใช้งานได้ทั้งโหมดไร้สายผ่านดองกิลอ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และโหมดบลูทูธทำให้ใช้งานได้กับอุปกรณ์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต หรือแม้แต่สมาร์ทโฟน การสลับอุปกรณ์ทำได้ง่ายเหมาะสำหรับคนที่ทำงานหลายแพลตฟอร์มในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานแบบมีสายผ่านพอร์ต ยู เอส บี ได้ในกรณีที่ต้องการความต่อเนื่องหรือชาร์จแบตเตอรี่ไปพร้อมกัน เรื่องแบตเตอรี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง Lenovo G สามสิบ Pro มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานหลายวันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานและยังรองรับการชาร์จเร็วช่วยลดเวลารอคอยเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ไม่อยากกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างการเล่นเกมหรือการทำงานสำคัญ ปุ่มกดของ Lenovo G สามสิบ Pro ให้ความรู้สึกแน่นตอบสนองไวคลิกได้แม่นยำมีอายุการใช้งานยาวนานรองรับการกดหลายล้านครั้งปุ่มต่างๆถูกจัดวางอย่างลงตัวสามารถตั้งค่าการทำงานเพิ่มเติมผ่านซอฟต์แวร์ของ Lenovo ได้ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ามาโครปรับ ดี พี ไอ หรือปรับการตอบสนองให้เหมาะกับสไตล์การใช้งานของแต่ละคน ในด้านน้ำหนัก Lenovo G สามสิบ Pro ถูกออกแบบมาให้มีความสมดุลไม่หนักหรือเบาเกินไปช่วยให้การควบคุมเมาส์ทำได้ง่าย ลดอาการเมื่อยล้าของข้อมือเหมาะทั้งสำหรับการเล่นเกมที่ต้องเคลื่อนไหวรวดเร็ว และการใช้งานออฟฟิศที่ต้องการความแม่นยำต่อเนื่อง ตัวฐานเมาส์เลื่อนได้ลื่นบนแผ่นรองเมาส์หลากหลายประเภท เพิ่มความมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนชื่นชอบคือระบบไฟ อาร์ จี บี ที่สามารถปรับแต่งได้เพิ่มความสวยงามและความเป็นเกมมิ่งให้กับโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเล่นเกม สามารถเลือกโหมดไฟสีและเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ตามต้องการทำให้เมาส์ไม่เพียงแค่ใช้งานดี แต่ยังช่วยเสริมบรรยากาศให้ดูเท่และทันสมัยมากยิ่งขึ้น เมื่อมองภาพรวม Lenovo G สามสิบ Pro ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นเมาส์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์ที่ต้องการความแม่นยำสูง คนทำงานที่ต้องการอุปกรณ์คุณภาพ หรือผู้ที่มองหาเมาส์ไร้สายที่เชื่อมต่อได้หลากหลายและใช้งานได้นาน ด้วยสเปคที่จัดเต็มฟีเจอร์ครบ และการออกแบบที่ใส่ใจรายละเอียด ทำให้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าในตลาดอุปกรณ์เสริมคอมพิวเตอร์ สำหรับใครที่กำลังมองหาเมาส์ตัวใหม่ที่ใช้งานได้ทั้งเล่นเกมและทำงาน Lenovo G สามสิบ Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง J A Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ